การศึกษาจริงๆ ถ้าไปดูรัฐธรรมนูญนะ การศึกษาต้องตอบสนองความต้องการเป็นรายบุคคล แต่เราอะ one size fit all เราทำให้ทุกคนเหมือนกันในประเทศนี้ แต่เราไม่ยอมรับความแตกต่างของแต่ละบุคคลเป็นที่ตั้ง
โรงเรียนไม่ใช่เป็นที่ที่จะสอน ที่จะออกแบบการเรียนรู้ให้กับเด็กอย่างเดียวทำอย่างไงที่เราจะใช้โอกาสของการทำหน้าที่ของเรานะในฐานะผู้บริหาร ที่จะไปเชื่อมโยง เอาภาคีภาคส่วนต่างๆเนี่ยเข้ามาทำงาน
หลายคนมองว่าการศึกษามันอยู่ในโรงเรียนเท่านั้น ก็เป็นหน้าที่ของครู เป็นหน้าที่ของโรงเรียน แต่ว่าเราคุยกันว่าการศึกษาจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะโรงเรียน แต่พ่อแม่ก็มีหน้าที่จะต้องให้การศึกษาลูก เพราะว่าการการเรียนรู้เราใช้โมเดลอย่างนี้ว่าเป็นโมเดล สาม สาม สี่ ก็คืออยู่ที่โรงเรียนแค่ สามสิบ อยู่ในชุมชนอีก สามสิบ แต่ส่วน สี่สิบ ที่เหลือเนี่ยก็คืออยู่ที่พ่อแม่อยู่ที่ผู้ปกครองอยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลา อนุบาลสตูลเนี่ยเรามีสิ่งที่เรียกว่าครูสามเศร้า อย่างที่บอกว่าโรงเรียนเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ ผู้จัดการการศึกษาแต่เพียงฝ่ายเดียว แต่เรามีการเชิญชุมชน เชิญผู้ปกครองเข้ามาร่วมเป็นคุณครู ที่เราเรียกว่าครูสามเศร้า เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละสัปดาห์เนี่ย มันจะมีชั่วโมงอยู่สามชั่วโมง ที่จะเป็นชั่วโมงครูสามเศร้าคือเชิญครูผู้ปกครองหรือเชิญปราชญ์ชาวบ้านปราชญ์ชุมชนเข้ามาให้ความรู้กับเด็กๆ
ความรู้มีอยู่ทุกที่ แค่คุณมีคำถามหรือข้อสงสัย กระบวนการวิจัยคือการให้คุณตั้งคำถาม ตั้งข้อสงสัย คุณมีคำถามทันที เมื่อนั้นความรู้ก็วิ่งมาหาคุณ
ครูให้อิสระในการเลือกประเด็นเรื่อง หาแบบในชุมชนเนี่ยมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้าง ก็ให้เลือกมาแล้วแล้วก็ค่อยมาสรุปว่ามีเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็มาแยกตามเกณฑ์
จะมีเกณฑ์พวกแบบว่าให้เหมาะสมกับวัยของเราค่ะ แล้วก็ มีประโยชน์ต่อส่วนรวม แล้วก็ต้องมีวิทยากรแล้วก็แหล่งเรียนรู้ภายในจังหวัดของเรา
เด็กมีสิทธิ์ที่จะฝัน เขามีสิทธิ์เป็นของตัวเขาเอง อย่างอนุบาลสตูลเราเนี่ยเราจบแค่ป หก เพราะฉะนั้นบางอย่างมันจะไปชี้ชัดมาก มันก็ยังทำไม่ได้ แต่อย่างน้อยเราให้เด็กกล้าที่จะบอกตัวเองว่าฝันของคุณคืออะไร คุณอยากจะเป็นอะไร แล้วให้คนอื่นได้รับรู้ ให้คุณครูได้รับรู้ เพื่อที่จะได้เติมเต็ม แต่วันนี้เราใช้กระบวนการก็คือเรียนแบบ Active ก็คือใช้โครงงานฐานวิจัย คำว่าโครงงานฐานวิจัยก็คือเป็นเขาเรียกว่า Research Based นะครับ เป็น อาร์ บี แอล ก็คือว่า เด็กเนี่ยจะได้เลือกเรื่องว่าเขาอยากจะเรียนเรื่องอะไร เมื่อเขาเลือกเรื่องแล้วเนี่ยในกระบวนการนั้นเนี่ยเขาจะได้ลงไปทำ ในการลงไปทำแต่ละคนก็จะมีความถนัดมีความชอบไม่เหมือนกัน อย่างเช่น คนที่ถนัดคำนวณ คุณก็สามารถไปมุ่งงานคำนวณ เด็กที่ถนัดเรื่องศิลปะ คุณก็มุ่งงานศิลปะได้ เด็กที่ถนัดเรื่องการพูด คุณก็ไปมุ่งเรื่องการพูดได้ เพราะฉะนั้นในหนึ่งกิจกรรมที่เราออกแบบ มันสามารถ ต่อไปยังความชอบความถนัดของเด็กได้หลากหลาย แล้วเรามองว่าการเรียนที่แบบลงมือทำ การเรียนที่ได้ hands on การเรียนที่ได้คิดเอง เด็กมีความสุข แล้วเด็กก็จะได้สมรรถนะ อย่างนี้คือกระบวนการที่เราพยายามฝังให้เด็กก็คือการฝึกทักษะ หรือที่เรียกว่าหลักสูตรฐานสมรรถนะ ก็คือจะประเมินอยู่บนสิ่งเหล่านี้ วันนี้เราให้เด็กใช้ชุมชนเป็นฐานก็คือเป็นแค่เครื่องมือเป็นสื่อ แต่สิ่งที่เด็กจะได้เรียนรู้จริงๆคือทักษะหรือกระบวนการที่เกิดขึ้น การลงพื้นที่เด็กจะลงพื้นที่คุณเดินทางอย่างไร เด็กต้องมีทักษะในการไปวางแผน คุณจะนัดปราชญ์ชาวบ้านคุณทำอย่างไร เราไม่ได้หมายแค่ว่าเด็กรู้จักเทือกเขาสันกาลาคีรีมันสูงเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ไม่ใช่ แต่กระบวนการในการลงไปเรียนรู้ต่างหาก ทักษะคุณจะไปคุยกับผู้ใหญ่อย่างไร ถ้าคุณไม่รู้ คุณจะไปค้นหาใน Google ได้อย่างไร ทักษะที่จะเกิดขึ้นในการเรียน เราไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ว่าเรียนในชุมชนจะรู้จักแค่ชุมชน แต่มันเป็นเพียงแค่สื่อที่อยู่ใกล้ตัว ให้เด็กได้เกิดทักษะลงมือทำจริงๆ ตรงนั้นต่างหากที่เป็นคุณค่าของการเรียนที่เรามอง
ที่ผ่านมาคือระบบการศึกษามันละเลยคุณค่าความหมายของชุมชน เพราะสิ่งที่เด็กเรียนไม่อยู่ในชุมชน แค่เรียนเรื่องแม่น้ำยังเป็นแม่น้ำนาย แม่น้ำแยงซีเกียง แต่ทะเลในอ่าวละงูที่เป็นฐานทรัพยากรที่คุณได้กินปลาได้กินกุ้ง ไม่มี เราไม่จำเป็นต้องไปไกลถึงระดับโลกก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยคุณรู้จักพื้นที่ชุมชนก่อน แล้วค่อยไปไกลๆ นี่คือชุดความคิดบอกว่าการศึกษาต้องเชื่อมโยงกับท้องถิ่น
เรามองว่ามันมีหลายอย่างที่ครูยังไม่รู้เลย วิชาโครงงานอ่ะเป็นวิชาที่เราเราคาดหมายไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผู้เรียนคือตัวแปรที่สำคัญทำให้ครูมองว่าครูนักเรียนจะเดินกันไปทางไหน โดยต้องวางแผนร่วมกันตลอดว่าเราจะเดินกันยังไง เราจะหาวิธีการเรียนอย่างไรหาความรู้ยังไง ซึ่งเรื่องที่นำมามันเหมือนเป็นเพียงสื่อ แต่ครูเองต้องคิดในใจว่ามันต้องใช้อะไรที่เด็กมีโอกาสได้ค้นหาความรู้หรือมีโอกาสได้เรียนรู้มากที่สุด ถึงแม้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปเด็กเขาเติบโตขึ้นทุกวันมันความเป็นครูเองเราเองก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้น เพื่อให้ทันกับโลกให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของของนักเรียน แล้วก็การรับฟังนะคะ ฟังแล้วต้องให้ได้ยินเสียงนักเรียนว่าอย่าเป็นคนพูดอยู่ฝ่ายเดียวต้องพยายามฟังนักเรียนด้วย เราจะได้ร่วมกันเรียนต้องใช้คำว่าร่วมกันเรียนอย่างมีความสุขค่ะ